ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยครับก็วันนี้ ก็ต่อจาก อาจจะล้านิดนึงนะเพราะว่า ต่อจากซิงล่าก็มาที่นี่เลยนะเพราะว่า ตอนนี้ก็ห่างกันหลายชั่วโมงอยู่ ก็คือรู้วิธีแก้ puzzle นี้แล้วเว้ย <laughs> คือผมเดินไปมั่วๆแล้วก็ได้อะ ก็แก้ตามนี้เลยนะ คืออันนี้มั่วจริง ผมไม่รู้เลยซ้ำว่าต้องแก้ยังไง ก็ เดินตามผมเลยครับ แล้วก็ ตรงนี้ เตอร์จริงครับคือผมยังไม่รู้เลยว่าข้างล่างมีอะไร
受け取りなさい。私には無用の長物です。
ข้างล่างผมยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรผมแก้ puzzle ได้ปุ๊บผมมาอัดเลย เพราะว่าน่าจะมีหลายคนที่ติดตรงนี้ด้วยก็เหมือนตัวผม ข้างล่าง เห็น cutscene รอบสองครับ เห็น cutscene รอบสอง ก็มี ในของสักการะหนึ่งอันที่อยู่ตรงนู้น ซึ่ง กูเก็บยังไงดีวะ ไม่น่าจะถึง สู้ดิ ไม่สู้ไม่สู้ กลไกอยู่ข้างล่างมีลุ้นกันไม่ใช่ลุ้นกัน
来戦。
陣営のごとく健康よ、世の乱れを切り尽くせ。はっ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 やっふっほっ。瞬く間に
裁きの雷。
อันนี้น่าจะไม่ต้องตัดอะไรแล้ว
陣営のごとく。
ขี้เกียจอยู่แล้ว ขี้เกียจเป็นทุนเดิม โอ้โห
浄土を開口せしろ。翼よ、稲光、すなわち永遠なり。逃げ道はありません。
โคตรแรงเลยนะเนี่ย นี่เป็นไรเดียแบบดูปฏิกิริยาธาตุอ่ะติด
散れ。
นี่ครับปัญหาของคุณในการเล่นทีมนี้
我が剣よ、影に従え。
กดผิด
急がないと。は
หลอด
あ。
見切りました。鎖を。
行け。ディア。そりゃ。はっ。ディア。
โอเค ฮะเอากล่อง กูก็งง อะไรวะ
努力に見合う収穫ね。
ลดระดับทุยลดระดับน้ำอีกหนึ่งอัน อันนี้เราจะร่วมไปเลยกันเลยนะ เพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันข้างในมีอะไร มีประตูอะไรสักอย่าง ลงไปเลยหรือว่าเราต้องติดอันนี้ก่อน อะไร กระดาษ กระดาษหนึ่ง ประตูอะไรเปิดตรงไหน เปิดประตูอะไรเปิดตรงไหน อยากรู้ น่าจะมีกลไกนะ ช่างมันก่อน น่าจะ ข้างล่างตรงนี้ก่อน หรือเปล่า เก็บ ขอบคุณ ท่าทางมันจะมืด ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ บอกกูที ข้างล่างเหรอ ลงไปเลยใช่ไหม โอซีรี โอ้โห กูจะเรียกซีรีหรือกูจะเรียกพูด เอา แต่ไปข้างไกลแบบเดียว โอ้กล่อง หิวก่อนเลย
剣に誓う。イカズチに捧ぐ。
瞬く間に逃がさない。はっはっほっ。
逃げ道はありません。ここより寂滅の時。
กลางโลกเลย
したてはっふんはっはっ。
เรียบร้อย แล้วมันเจมบานครับ
あら？
เราต้องแวะด้วย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม แผ่นศิลา สระใต้น้ำได้รับผลที่สุด ฮะ ก็จะกดอีก อย่างวะ เออ นี่อุ้ย ตกใจ เอาสละมาสิลูก
翼よ。
陣営のごとく。
อ่า อ่า แล้ว ภาษีนี้ คือกลไกจะเป็น อยู่ไหน
行け。はっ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 。
เดี๋ยวนะ เดา ก็กวนตีน คุณลองกวนตีนมาดู
急がないと。
โอเคเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อ๋อเป็นกลไกกวนส้นอย่างนี้นี่เอง ไม่ใช่ครั้งแรกที่หมีทำกับเราอย่างนี้ ไม่ใช่ครั้งแรก
悪くないお宝だわ。
วันนั้นจำไปจนวันตายเนี่ย จำไว้ครับ มันมีกลไกอะไรอย่างนี้ ไม่มีเลย สลาม อยากถามพโยว่าเอาสลามพวกนี้มาทำไม
邪魔者の粛清を。
ชั้นบนอันแดง อ่า ประตูที่อะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ อ๋อคือ รอดมาได้เลย ไม่ต้องสนประตู เป็นจีเนียส ขอบคุณครับพี่โย เกือบโง่เป็นควาย อ๋อ ตั้งใจ กูรู้แหละ ใครก็ได้ช่วยกูดู เดี๋ยวนะ กูรู้วิธีกูจะออกไง ปีนเหรอ อ๋อปีนได้ปีนได้ เกือบกดวาร์ปแล้ว ดูเหมือนจะต้องกดวาร์ป อ่ะไม่ ฮะ โชคดีเรามีเครื่องชิง
自衛のごとく。
เฮ้ย โอ้โห ใช่ครับ อันนี้ปลดล็อกแล้ว
行くわよ。
โอ้ โอ้ จะมองเดี๋ยวนะ เอ้าอย่างนี้ก็แสดงว่า ฮะ อ๋อ ใช้ทางลงให้เป็นประโยชน์
行け。
อย่างนี้นี่เอง
やっ
เดี๋ยว
はっ。
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจลูกเล่นมั้งแล้ว อันนี้เนี่ยโอ้ยต้องขึ้นทางโน้น ต้องขึ้นทางโน้น เดี๋ยวทำไมขึ้นไม่ได้ รอบแรกกูขึ้นได้รอบสองกูขึ้นไม่ได้แล้วนะ
陣営のごとく。
เอาจะ คือ พยายามเข้าลูก แฮ่ ฉลาด เป็นไง โอ้ฉลาด อันนี้ว่าเริ่มหนักแล้วนะ อันต่อไปเราพร้อมแล้ว
努力に見合う収穫ね。
เราพร้อมที่จะหลงทางแล้ว
急がないと。
เราจะพร้อมที่จะหลงทางแล้ว เราเห็นอนาคต สัมผัสได้ถึงความมึนงง มันก็แอบปวดตาเหมือนกันนะ คือมันมืดแล้วแสงมันสว่างตรงข้างหลังคือชิ้น พยายามสังเกตเพื่อไม่มีอะไร ระแวงแล้ว เพราะต้องพยายามสังเกต แทบทุกอย่าง โหมีอันฟ้ามีอัน ว้าว ของสการะ เฮ้ ก็จะไปควาย อาจจะต้องวน
浄土を開
風の神よ、我らを導きたまえ。
อยู่ไหน อยู่นู่นอยู่นู่น
瞬く間に。はっ、ふっ、せや
散れ。
よっ、はっ、我が剣よ、影に従え。はっ、それ、ふっ、ふん、
โอเค ตรงนี้ อารมณ์อะไร ขึ้นมาดูสิ ไม่เจออะไร ตรงนี้ เริ่มหลงทางแล้ว
行け。
翼よ。
มาดูครับว่าเราจะหลงอยู่ในนี้กี่นาทีครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร พอมา สิ่งที่ตัดแรงเราจริงๆไม่ใช่สมองแล้ว แต่เป็นตานี่แหละ ฮะ อ๋อ ต้องเปิดอันนี้
急がないと。
เพิ่งสังเกตเห็นว่ามันมี ใช้เล่นวิ่งดีกว่า จะไวกว่า ถ้าไปแล้วมันไม่มีอะไรนะ กูจะโกรธ อ๋อ มี เอ๊ะ เดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนี้ ก็อันนี้ สีเหลืองอันนี้โดนล็อก
ひゅっ。
เราต้องกลับขึ้นไป กลับขึ้นไปปุ๊บ เราเห็น มีสีฟ้าอยู่ น่าจะโดนปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว นั่นไง แล้วก็จะเจอสิ่งที่เรียกว่า มึงหลบไป
見切りました。
陣営のごとく逃がさない。やっはあ
ขวางทางกูเองนะ
でや
ก็ไม่สนนะ
ふっはっ、瞬く間に。
ดับของมา โอ้โห ฟันจะหลุด ฟังจะหลุด แล้วถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดเราก็จะได้
行くわよ。
ออกไป
急がないと。行くわよ。
ใช้ได้เทนวิ่งสิ ได้เทนขายาวกว่าเคยสิ นั่นแน่ นั่นไง รู้สึกฉลาด รู้สึกมีสมอง เฮ้ย แต่จริงก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ
あら？
หรือเปล่าวะ หรือว่าของจริงมันจะต่อจากนี้ เราเห็นมีสีแดงอันหนึ่ง หรือว่าของจริงมันจะต่อจากนี้ เฮ้ย เราไม่หลง เฮ้ย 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 ไม่หลงว่ะ เราสุดแล้วเหรอ สุดแล้วใช่ปะ รุนกะ อันนี้คือสุดแล้วใช่ปะ มานี่ อะไร มาดูหน่อย คืออะไร ให้กูมุดโผล่มา แล้วก็เจอไอ้พวกนี้ ขอบคุณครับมิโฮโย เฮ้ยผมไม่หลงว่ะ ตอนแรกนึกว่าหลงนะ เออจริง ไม่หลง ปุ๊บ อ๋ออันนี้อันต้น งั้นเราจะปิด ไม่หลงเลย รู้สึกภาคภูมิใจ คือปกติผมหลงนะ ยอมรับเลยว่าหลง หลงแล้วหลงแบบ ตอนนี้กูอยู่ไหนวะ อารมณ์แบบนั้นเลย
あら？
มีเป็นแหล่งฟาร์มแร่ได้ รู้สึกภูมิใจ กูไม่หลงเว้ย โคตรปวดตา เดี๋ยวนะไออันนี้อยู่ไหน แป๊บนึงอยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหน ขอกลับมาข้างบนก่อน เฮ้ยมันงง ปวดตาเอาจริงๆ เขา ทำมาเพื่อตัดกำลังเราแน่ ไม่มีมันลาย อันนี้โผล่ขึ้นมาข้างบนแล้ว แล้วก็เจอไก่พวกนี้แล้ว ไหนวะ นี่เหรอ อันนี้ปะ อ๋อ เข้าใจแล้วว่าเราออกมาทางไหน แต่ปัญหาคือไอ้นั่นอยู่ไหน ไอ้อันเนี้ย ไอ้ ของเครื่องถวายสักการะอยู่ไหน เอ๊ะ สู้ได้กล่องปะวะ เดี๋ยวผมค่อยหาแล้วกัน อยู่ไหนวะ ผมเห็นอยู่อะมันไออันข้างบนผมเก็บแล้วนะ รู้สึกภูมิใจที่กูไม่หลง <laughs> โอเค ก็ เอ้ย เดี๋ยว กูลืมถ่ายปก กูลืมถ่ายปก ก็คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เนาะ ก็ ปกก็เอาไว้ หาทางแก้ไขปัญหา อีกทีหนึ่ง ข้องใจไอ้นั่นอยู่ไหน ไอ้ของถวายสักการะเห็นไหมในนี่ในแมปอะ อยู่ไหนวะมันไม่ใช่อันบนปากหลุมใช่ไหม ปากหลุมเก็บมาแล้วนี่ โอเคเดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีหนึ่ง ก็คลิปนี้ จบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ วันนี้ก็บ๊ายบายครับคลิปนี้น่าจะได้ลงวันจันทร์นะเพราะว่า ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจบอกตรงๆเลยขี้เกียจ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ